ทุกเย็นหลังเลิกเรียนเด็กชายมักจะแอบเข้าไปในห้องน้ำจงใจเอาน้ำลูบผมให้เปียกแล้วตีหน้าเศร้าทำท่าทางเหนื่อยแล้วรอให้แม่มารับทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างภาพให้แม่ตายใจว่าเขาไปทุ่มเทฝึกซ้อมว่ายน้ำมาอย่างหนักแต่ความจริงกลับตาลปัตรเพราะเขาเอาเวลาทั้งหมดไปอยู่ที่ร้านอินเทอร์เน็ตนั่งเล่นเกมกับโค้ชของตัวเองต่างหากสำหรับเขาแล้วการฝึกซ้อมเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดีจนกระทั่งวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนของชีวิตก็มาถึง ในขณะที่เขากำลังจะทำตัวเหลวไหลเหมือนทุกที สายตาก็เหลือบไปเห็นแชมป์ว่ายน้ำประจำปีคนนั้น เด็กชายเห็นภาพผู้ชนะได้รับรางวัลเป็นหูฟังสุดล้ำสมัยโวบหนึ่งความรู้สึกอิจฉาก็แล่นเข้ามาปนกับความละอายใจ ภาพความทรงจำที่แม่ต้องทำงานหนักแทบตาย เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเรียนว่ายน้ำก็ผุดขึ้นมาในหัว เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาโค้ชและบอกความตั้งใจว่าผมอยากซ้อมแบบจริงจังครับ แต่โค้ชกลับตอบปฏิเสธเสียงแข็งแกไม่มีปัญญาทำได้หรอกถึงจะโดนดูถูกเหยียดหยามและด่าทอสารพัดแต่เด็กชายก็ไม่ยอมแพ้ เขาพยายามพิสูจน์ความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละ จนในที่สุดใจที่แข็งกระด้างของโค้ชก็ยอมอ่อนลง คืนนั้นโค้ชโทรมาหาเขาพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะจัดโปรแกรมฝึกสุดโหดให้ทว่าการฝึกซ้อมที่ว่านั้นโหดหินเกินจินตนาการ ชนิดที่ว่าต่อให้นักกีฬามืออาชีพมาเจอ ก็ต้องหมดสภาพไปตามๆกัน กิจวัตรนรกเริ่มตั้งแต่ตี 4เขาต้องแช่อยู่ในน้ำและว่ายต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง หากทำผลงานได้ไม่ดีโค้ชก็จะลงโทษด้วยการตี แต่พอจบการฝึกโค้ชก็จะพาเขาไปเลี้ยงเนื้อย่างเป็นรางวัลปลอบใจ พร้อมกรอกหูว่านี่คือรางวัลของความพยายาม ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งแกต้องซ้อมให้หนักแบบนี้แหละ แต่แล้วความจริงอันโหดร้ายก็ถูกเปิดเผย วันหนึ่ง น้องของเขาบังเอิญเดินเข้ามาในห้อง และสังเกตเห็นรอยฟกช้ำเต็มแผ่นหลังของพี่ชาย จึงรีบวิ่งไปบอกแม่ คืนนั้น ระหว่างที่ลูกชายหลับแม่จึงแอบย่องเข้าไปเปิดเสื้อดูที่แผ่นหลังของเขา ทันทีที่เห็นเธอถึงกับสะดุ้งด้วยความตกใจ และวินาทีนั้นเอง เธอก็รู้ได้ทันทีว่าโค้ชคนนั้นคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด